เขมรตัดพ้อ มวยไทยค่าตัวซื้อรถสปอร์ตได้สบาย ส่วนกุนขแมร์ซื้อได้แต่มอเตอร์ไซค์ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชา หลังสื่อกัมพูชา Peak Sports ได้ทำข่าวถึงรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับ ซึ่งเพจนี้นะครับได้โพสต์บทความว่า รถถังเล่าเหตุผลที่ทุ่มเงินกว่า 100,000 ดอลลาร์ซื้อรถในฝันตั้งแต่เด็กฟอร์ดมัสแตงเพราะว่ารถคันนี้มันแรง และผมชอบดูหนังจอห์นวิก ซึ่งเพจนี้นะครับยังพูดต่ออีกว่า น่าจะยืนยันว่าราคาตัวรถถังสูงถึง 300,000 ดอลลาร์ต่อไฟต์เพียงต่อยไฟต์เดียวก็พอซื้อรถคันนี้ได้ถึง 2-3 คันเลยทีเดียว หลังจากข่าวนี้ครับแน่นอนว่ามีชาวกัมพูชามาแสดงความคิดเห็นกันพอสมควรเลยนะครับ บางคนก็บอกว่ากุนขแมร์ต่อยเป็นหลักร้อยไฟต์ค่าตัวก็ไม่เท่ากับรถถังต่อยเพียงไฟต์เดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสำหรับรถถังจิตรเมืองนนท์เนี่ยก่อนที่จะออกรถป้ายแดงคันใหม่อย่าง Ford Mustang ก็เพิ่งจัดการซื้อบ้าน3หลังทางให้พ่อให้แม่นะครับและตนเอง รวมถึงรถกระบะและรถเก๋งอีก1คัน และยังมีสร้อยทองเครื่องประดับแบรนด์ชั้นนำราคาแพงต่างๆ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเขาทำได้เพียงวัย 25 ปีเท่านั้น เอาล่ะเราฟังคอมเมนต์กันเลยครับ ซึ่งชาวกัมพูชาท่านแรกมาแสดงความคิดเห็นว่า นักชกบ้านเราน่าจะดังไม่น้อย ยุ่งแต่ทำ MV ยังไม่ได้ซ้อมอะไรเลย ซึ่งท่านนี้ครับมาตอบกลับว่า นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะพูด ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ไม่อยากสนับสนุนแต่ชื่นชมเขา เขาเจ๋งมากรถถัง ต่อไปครับ นักชกเขมรคลาส A ค่าตัวต่อย 200 ครั้ง เท่ากับรถถังต่อยเพียง 1 ครั้ง ความคิดเห็นต่อไปครับ คลาส A กุนขแมร์ของเขมร 100 ไฟต์เท่ากับรถถังต่อยไฟต์เดียว เราอ่อนซ้อม ไม่มีแรงต่อยแล้ว อาจารย์มวยเขมรเป็นแค่เจ้าสัว ไม่มีใครสนศิลปะการต่อสู้ของเขมรอย่างแท้จริง ซึ่งท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่า เขาไปในตอนไหนแล้ว ส่วนเราได้แต่ทะเลาะกัน ซึ่งชาวกัมพูชาท่านนี้ครับตอบกลับว่า ใช่ที่สุดเลย และท่านนี้ครับก็ตอบอีกว่า ถ้าบ้านเราเป็นแบบนี้จะดังได้ไงล่ะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ต่อย1เกมรถถังซื้อรถได้มากมาย ไม่เหมือนนักชกกัมพูชา ต่อไปครับ ต่ออยู่กัมพูชาไม่สบายแน่ คุณจะปากเบี้ยวตาแตก คิ้วแตก และไม่มีเงินรักษาตัวสนับสนุนมวยเขมร แต่โปรดเพิ่มความภาคภูมิใจในตนเอง เพื่อให้นักชกเติบโตเร็วขึ้น ซึ่งท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่า รถถังต่อยดีมาก ทน แข็งแรง ไม่น็อกง่าย แรงแขนแข็งแรงด้วย ต่อไปครับ นักชกเอเชียแต่ราคาค่าตัวสูง และถ้านักชกชั้นนำของเราแกร่งอย่างรถถัง เราก็ไม่แพ้พวกเขา ถ้าหากไปต่อยต่างประเทศเหมือนรถถัง ต่อไปครับ เพราะเราไม่รู้จักใช้ IQ ในการต่อย ซึ่งท่านต่อมานะครับแสดงความคิดเห็นว่า เห็นด้วยอย่างยิ่งที่เขาแกร่ง แต่อย่าให้ค่าของคนหยิ่งยโส ต่อไปครับ พวกเขาแกร่งมาก เราเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงเถอะ ต่อไปครับอย่าขับรถเร็วเกินไปเพราะกลัวอันตราย ต่อไปครับเพลิดเพลินช่วงชีวิตวัยรุ่นของคุณซะ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็บอกว่าอย่าพูดบูลลี่พวกเขา รู้วิธีดูความภาคภูมิใจตนเองของนักชกเถิด ต่อไปครับส่วนเราคิดแต่จะทะเลาะกับแฟนมวยไทยตัวยง ต่อไปครับดูพวกเขาเป็นตัวอย่างนะ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็กล่าวว่ามันเหมาะสมแล้วกับความสามารถของรถถังและค่าตัวของเขาเลยสามารถซื้อรถแพงๆได้ ต่อไปครับพวกเขากำลังก้าวไปข้างหน้า และท่านนี้ครับแสดงความคิดเห็นว่าฉันไม่สงสัยเกี่ยวกับการซื้อรถแต่สงสัยเรื่องแฟนของรถถังเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็สำหรับแฟนของรถถังนะครับชื่อไอด้านะครับเป็นนักมวยเช่นเดียวกับรถถังนะครับ ต่อไปครับคนเขมรขับอะไร แล้วรางวัลที่ได้หายไปไหนหมด ต่อไปครับแค่พวกเขาซื้อรถคุณก็ออกข่าวหรอ โดยความคิดเห็นต่อไปครับกล่าวว่ามันก็แค่ค่าตัวแต่มาสู้กับเขมรไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากลัวเหมือนเด็ก ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเราก็ยังรับค่าโฆษณาราคาสูงอยู่ รถถังคนเดียวไม่ใช่นักมวยไทยจะเป็นเช่นนี้ทั้งหมดและมันสมเหตุสมผลสำหรับค่าตัวของเขา ซึ่งชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับก็ตอบกลับว่า แต่ที่สำคัญนักชกของเรามีนักชก ที่มีมูลค่าสูงถึง 100,000 ดอลลาร์บ้างไหมต่อไปเลยครับมวยไทยมีค่าตัวถูกมากเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งท่านต่อมานะครับมาตอบกลับในเม้นตรงนี้ว่าแล้วค่าตัวนักชกเขมรแพงมากเลยเหรอ ซึ่งต้นเม้นนะครับตอบกลับว่า ปาเกียวรับเงินมากกว่า120ล้านดอลลาร์เมื่อชกกับฟลอยด์ คิกบ็อกซิ่งยังไม่ใช่กีฬาระดับโลกและกำลังพัฒนาไปอย่างช้าๆในแง่ของการได้รับเงินรางวัลสูง ซึ่งท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นต่อไปว่า นักมวยไทยไม่มีอันจะกินก็มีเยอะ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็บอกว่าชาตรีท่านให้เงินแก่ลูกๆหลานๆคนไทยตามปกติแต่ไม่มีใครรถถังไปต่อยกับเมืองนอกกับนักชกเก่งๆหรอก ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็บอกว่าองค์กรมวยไทยมันก็เก่งแบบนี้แหละ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็บอกว่า 300,000 ดอลลาร์เฉพาะรถถังอยากโม้เลยขึ้นราคาเขานักมวยไทยบางคนจะมาต่อยเขมรเลย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับก็กล่าวเสริมว่าประเทศไทยโลกรู้จักคุณเป็นธรรมดา ต่อไปครับนับจากวันนี้เราจะตามไทยไม่ทันอีกต่อไป ซึ่งท่านต่อมานะครับแสดงความคิดเห็นถึงรถถังว่า ในกัมพูชาตราบเท่าที่การแข่งขันของเรามีความยุติธรรมมันก็เป็นสิ่งที่ดีและอย่าไปสนใจมวยไทยมันมากแม้ว่าเราจะมีมูลค่าไม่กี่ดอลลาร์ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวอีกนะครับคุณค่าของเขาไม่เกี่ยวกับเงินรางวัลเงินที่ได้เป็นเพียงตัวเลข คอมเมนต์ต่อไปครับ มันเป็นเพราะความสามารถของเขา คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ เราไม่สนใจ เพราะบอสรายการวันคือคนไทย เราก็ช่วยสนับสนุน นักชกเขมรของเราเถอะ เราก็เก่งพอๆกัน แต่พวกเศรษฐีเขมรรับเงินค่าตัวนักชกเขมรเก็บเอาไว้เอง และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า พวกเราตามพวกเขาไม่ทัน มีแต่มอเตอร์ไซค์ก็พอแล้ว ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ชาวกัมพูชานะครับ ท่านมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นมาใต้คลิปกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ